สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> ทำไมต้องกระซิบ
เบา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 
วันนี้ตัวเองโดนเขาหลอกมาบริจาคเลือดเนาะ ข้างหลังคือเตียงบริจาคเลือดนะคะ ก็โปรโมชั่นสำหรับใครที่มาบริจาคเลือดก่อนวันที่ 30 เมษายนนี้ ตัวจะดูดวงให้ใช่ไหม
ดูลายมือให้
เป็นลายมือเนาะ ถามคำถามอะไรก็ได้ แล้วก็ทักมาที่เราใช่ปะ
ใช่
ทักมาใน LINE @เพราะฉะนั้นถ้าใครจะมาบริจาคเลือดก็มาได้เลย ได้ทุกโรงพยาบาลใกล้บ้านหรือทุกหน่วยงานที่เขาบริจาคเลือดนะ
ใช่
โอเค โมทนาบุญนะคะ ขอบคุณค่ะ เป็นไงบ้าง อ่ะ ดูลมหายใจไป
ไม่ต่างจากปกติยกเว้นกลัวตอนมันจะแทง
แค่นั้นใช่ไหม เจ็บมากไหม เหมือนมดกัดไหม
ไม่เหมือนมดกัด
แล้วเป็นยังไง
ก็โดนทิ่มเฉยๆอ่ะ อืม
<laughs> โอเค อันนี้นะคะ พอแล้วเนาะ โมทนาบุญอีกรอบนะจ๊ะ ดูลมหายใจไปนะ อย่าลุกเร็วนะตอนถอนเข็ม โอเค เราจะชวนมาบริจาคเลือดกันนะคะ วันนี้เราไปที่โรงพยาบาลเลยนะคะ วัดความดัน มีคุณสมบัติของผู้บริจาค ดื่มน้ำก่อนนะคะ จิบน้ำเรื่อยๆนะคะ กรอกเอกสารทั้งสองหน้าเลยนะคะ เป็นยังไงปวดหัวตัวร้อนนะคะ แล้วก็เอาค่าความดันที่ได้แนบให้เจ้าหน้าที่นะคะ ความดันต่ำเล็กน้อยนะคะ กรอกแบบฟอร์มแล้วนะคะ เราก็เข้าไปหาเจ้าหน้าที่ ระหว่างนี้เราก็ถ่ายทั้งหมดมาให้ดูนะคะ ถ้าอยากรู้อะไรก็คือกดหยุดอ่านได้เลยนะคะ เขาก็กรอกไปนะคะ เราก็เข้าไปในห้องบริจาคเลือดจะมีเวลาเปิดปิดนะคะ เราไปวันที่ 19 ที่ผ่านมา ท่านใดที่บริจาคเลือดก็จะมีเข็มให้ด้วยนะคะ ว่าได้กี่ครั้งแล้วนะคะ อาหารที่บำรุงนะคะ นี่ก็คือขั้นตอนการบริจาค จอดรถที่โรงพยาบาล และถ้าบริจาคเลือดก็ได้จอดฟรีค่ะ โมทนาบุญกับทุกท่าน